เออ
ไก่ น้ำเต้า
ลงไก่ไม่ทันนะ
ปู
ตอนนี้กลับมาเท่าทุนแล้วนะฮะทุกคนนะ บวกมาสองร้อยเลยทีเดียว
Okay. Yeah.
กราบสวัสดีชาวน้ำเต้าปูปลาทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับอยู่กับช่องน้ำเต้าปูปลากับบังเบิร์ดนะครับ มาเลยมาทุนสามร้อยน้ำเต้าปูปลาออกอะไรน้ำเต้าปูกุ้ง อะไรวะน้ำเต้าปูกุ้ง อ่าลองดูก่อนละกันนะครับผมนะปูกุ้งอีกรอบหนึ่งนะ ปูน้ำเต้าเนี่ยเฮ้ยใส่น้ำเต้าไปด้วยละกันนะ เดิมพันไปสามร้อยหมดตูดเลยครับ อือหือ
ไก่ กุ้ง
เหี้ยอะไรวะโอ้โหขาดทุนไปร้อยห้าสิบ
กุ้ง
โอ้ กุ้งไก่ อือหือ เสือปลาดีครับผม ไปฮะหมดตูดเลยฮะร้อยห้าสิบนะเล่นเสือปลาเลยนะ หักมุมเป็นหน่อยละกันนะครับ โอ้โห ดูอย่างนี้เหมือนจะยากฮะเพราะตัวคูณไม่ตกมาเลยนะโอ้โหเสือไก่จบแล้ว
เสือ เสือ ไก่
อืม ไม่ได้ไม่เสียนะฮะ ตามเสือปลาอีกครั้งหนึ่ง ไปฮะเสือปลาอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคน เผลอๆมาเป็นปูไก่ด้วยนะ ยกเลิกทันไหม โอ้โห ปูไก่นะ ขอเป็นปูกับไก่นะฮะนั่นไงปูมา เออ
ไก่ น้ำเต้า
ลงไก่ไม่ทันนะ
ปู
ตอนนี้กลับมาเท่าทุนแล้วนะฮะทุกคนนะบวกมาสองร้อยเลยทีเดียว รอบนี้เสือปลาจริงๆจังๆนะฮะเสือปลากุ้งนะครับผมนะ เสือปลากุ้งนะ กุ้งปลาด้วยอะ ออกมาสามตัวไงก็กำไรนะอยู่ที่มันจะออกตรงหรือเปล่านะทุกคน มาดูกันดีฝ่ามาลุ้นกันดีฝ่า เสือปลากุ้งเนี่ยมากุ้งปลากุ้งเสืออะไรเนี่ยเสือปลามาเหอะ ขอร้องฮะอย่าเสือน้ำเต้าเลยพี่ปลามาแล้วอะไรอีก
ปลา
โอ้
น้ำเต้า ปลา
เฮ้ย น้ำเต้ามึงมาเยอะแล้วนะ อื้อหือ น้ำเต้า น้ำเต้า น้ำเต้าเสือ แล้วก็เออ โอ้โหตังค์ไม่พอแล้วทุกคนนะ จะเอาน้ำเต้ากับปูด้วยนะ ปูไก่สัตว์ โอ้
ไก่ กุ้ง
โอ้โหทุกคนดูแล้วกันนะ
ปู
หัวจะปวดกันเลยทีเดียวนะครับ ไปให้หมดเลยร้อยหนึ่งนะ เอี่ยวเสือไก่ เอี่ยวเสือไก่กับเอี่ยว นี่นะครับผมนะเอี่ยวนี้ไปเลยไป เอาให้หมดโตไปเลยเออ เอี่ยวน้ำเต้ากุ้งนะครับกับเอี่ยวเสือไก่นะฮะ น้ำเต้ามาแล้วกุ้งต้องมาด้วยนะ
น้ำเต้า
โอ้โหโคตรเหี้ยน้ำเต้าสามตัวพ่อมึงเหอะครับหมดตูดเลยครับผม
น้ำเต้า น้ำเต้า
ถ้าชอบนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังหน่อยละกันนะ เจอกันใหม่เมื่อมีตังค์นะครับผมมีตังค์แล้วจะมาจัดให้ดูสำหรับวันนี้กดติดตามให้ด้วยนะไปแล้ว